โรคเอดส์ ต่อยอ่ะไม่หิวเรื่องโรคเอดส์เนี่ยไฟ ฮัดเต้าอย่ากำเจีย หิวอย่าหล่อแตงหิวกองเป็นแต่จากหะยุง อย่าหายแต่กองอีหอยจะหมอจะแต่กองที่โรงเรียน อาบัวลองมีหมวงกะออก จอเอียโออย่าหายแต่กองกระเซไม่บัวไอหิวเรื่องโรคเอดส์เจเนไฟ ฮันนายในแต่หมวงกันเลย โรคเอดส์เนี่ยเกิดจากการติดเชื้อไวรัส เอช ไอ วี หลังจากสัมผัสเชื้อประมาณ อีเถาจุสัปดาห์แน่ จะเริ่มก้องมุนไม่ชะ แจ่แจ่โดยหิวก้องเป็นหันยุง แต่อาการที่ก้องแต่แหน่จะเอียมประมาณเหยียดเถาอีสัปดาห์หรือจุลายมิง เยี่ยมมิงเล่าเล่าแหน่ไม่ในภูมิคุ้มกันแหน่จะถูกทำลาย โจอิงเมยแหน่ก้องมุนตลอดเวลา โคโค่ไม่ชะ ไม่เยน้ำหนักอย่าลดลง กระเสียมุนหมายฝ้าขาวเยี่ยมไม่เยกันหยอจะแปง โรคเอดส์น่ะเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยเฉพาะในหมายพฤติกรรมเสี่ยง เช่น ป่วยจากเมเยโก โดยหนุ่งถุงยางไฟป้องกัน ร่วมจากการหนุ่งเข็มไตปะเดีย ถ้าเมยหมายห้างที่อากองตายหรือสงสัยก็เมยในติดเชื้อเอดส์นอ อาจูรีมิงหลอจะหมอมังกาโอไม่ป่วยเป็นโรคเอดส์นออาจจะหนุ่งถุงยางอนามัยทุกครั้งที่เมยหมายหยุงเฉาเมโกโอ หรือจูนตุงหนงกันนายร่วมเฉากันเต่า ต่อมันเยเสียตอนไฟจ่องตอนแหน่แต่ตรวจมังกะโอ